นี่เห็นไหมคะ อยู่กับคุณพ่อหนูก็เก่งค่ะ
เอา เอานิ่งเอา
นี่อ้อนคุณแม่ใหญ่เลยนะคะ
อ่อนอ่อนอ่อน เสียงด้วยเสียงด้วย อ้าว
ไปไหนมาคะ
<laughs> โอ้ ไปรับ FC มาครับ ครับเชิญครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเรานะคะ ในช่อง Family สีทับไทยนะคะ
จอดเลยครับจอดได้เลยครับ
วันนี้ก็มี แขกผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
จอดได้เลยครับ สวัสดีครับ
เดินทางมาเยี่ยมซุ้มของเรานะคะ
ครับผม อ๋อครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝรั่งขับรถบ่นี่ ฝรั่งขับรถบ่ โอ้เก่งเลยเนาะ น้องฟิล์มไปโรงเรียนครับ ไปโรงเรียน สวัสดีครับ เคยมาแล้วบ่ อ๋อ ครับผม นี่สุพรรณษา สาเอ้ยลูกสา สา เสียงแล้วเสียง จ้าก่อน เออ นี่แหละครับสุพรรณษา เพิ่งหายป่วยครับผม เป็นถ่ายท้อง เก็บตังค์เป็นไหมนั่นน่ะ เก็บค่าขนมไว้ให้ พี่ฟิล์มแล้ว มานี่ก่อน นี่เก็บเก็บ เก็บชุนเก็บชุนมวยเก็บ เก็บดีๆชุนมาเก็บเก็บชุนเออดี ทูจ้าก่อนทูจ้าสวยๆ
สุพรรษาก็เก่งเหมือนกันนะคะ
ทูจ้า
สุพรรษาก็เก่งเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณครับ
ใช่ไหม
สวย สวยเสียงด้วย บนเสียงนะ เออเอา ให้แม่ถ่ายรูปไปแล้วให้แม่ถ่ายรูปหน่อย
อ้อนคุณแม่แล้วนะคะ
เอา
เอาออกไปข้างนอกก็ได้คุณพ่อไปทางนู้น
มาตรงนี้ครับ โล่งๆนี่ครับ
มาอ้อนคุณแม่เร็ว
มาถ่ายตรงนี้ เอาบน บนสูง action เออบน บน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  หมุนมานี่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  เอา นั่งลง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 
นี่เห็นไหมคะ อยู่กับคุณพ่อหนูก็เก่งค่ะ
เอา เอานิ่งเอา
นี่อ้อนคุณแม่ใหญ่เลยนะคะ
อ่อนอ่อนอ่อน เสียงด้วยเสียงด้วย อ้าว เอา ครับเพิ่งเป็น
ค่ะอันนี้ผอมลงค่ะเพราะว่าป่วยไม่ค่อยสบาย
อาทิตย์หนึ่ง ถอย
เขากินหญ้ายังไม่เต็มเท่าไหร่
ถอยลูกถอยถอย เอา ถอยลูกถอย เดี๋ยวเข้าร่มก่อนครับเนาะ เข้าร่มก่อน
หนูจะไปด้วยเหรอคะ ไปไหมคะ
เขาเพิ่งเป็นก้อนครับ ตอนเขาเป็นใหม่ๆนะโอ้ถ่ายเป็นน้ำเลย ถ่ายเป็นน้ำ
ปกติตอนกลางวันอย่างนี้เขาจะชอบนอนกลางวันด้วยค่ะ <laughs>
มา
แน่แน่แกล้งคุณพ่ออีกแล้วแกล้งคุณพ่ออีกแล้ว
เน่เน่ อยากเดินเนี่ยไปหาเพื่อนไป ไปหาไป ไปหาเด้อไปไป
ไปหายักษ์น้อยไหม ไปไหนคะ ต้นอ้อค่ะ
อยากไปหาพี่ต้นอ้อก็ไปหาไปเล่นไป เขาไปหาพี่เขาบ้างครับ
ไปหาแล้วนะคะ
ไป
เขาไปหาพี่อ้อของเขาแล้วนู่นนะคะ
ตัวนี้ชื่อบารมีครับยักษ์น้อยครับ
เขาไปหาพี่อ้อแล้วนะคะ
ไปหาพี่อ้อเด้ออยาก้หาเพื่อนเพราะว่าเหงาพี่ฟิล์มไม่อยู่
โอ ย ไม่ได้เจอกันนานใช่ไหม
อันนั้นพลายหนุ่มเสก
คิดถึงพี่อ้อใช่ไหม
ครับผม
เพราะว่าเราแยกกันอยู่คนละที่นะคะอยู่โรงเดียวกันนะคะแต่ว่าเราแยกกันอยู่นะคะ
ตกมันอยู่ พ่อใหญ่ SRITHAPTHAI อยู่ทางนู้น
คิดถึงพี่อ้อนะคะนี่เดินมาหาพี่อ้อแล้ว นี่พี่อ้อหนูหายแล้วนะพี่อ้อ
ครับพ่อใหญ่ SRITHAPTHAI อยู่ตรงนู้น
ใช่ไหม
ตก ไปดูได้ครับเดี๋ยวจะพาไป
นี่พี่อ้อหนูหายแล้วนะ
ไปหาพี่อ้อเด้อหาพี่อ้อเด้อ น้องอยากมีเพื่อนครับผม
มาหาพี่อ้อ เดี๋ยววันนี้ไปรับพี่ฟิล์มมาค่ะ
เดี๋ยวไปรับพี่ฟิล์มมา
คนสวย
เดี๋ยวพ่อไปรับพี่ฟิล์มมาไงลูก อะ
นี่เห็นไหม
คนสวยเนาะ เดี๋ยวพ่อไปรับพี่ฟิล์มมาไงคะ
น้องหายแล้วนะคะแต่น้องยังไม่ค่อยร่าเริงเท่าไหร่นะคะ
หนูคิดถึงพี่ฟิล์มเหรอคะ มาลูกมามาเร็ว
เพราะว่าช่วงนี้พี่ฟิล์มปิดเรียนยาวนะคะอยู่กับน้องนานไปหน่อยนะคะ
มาหาพ่อมา พอแล้วเนาะ
น้องก็เลยคิดถึงนะคะ
พอแล้ว เล่นกันแค่นี้พอแล้วเนาะ ไปหาคุณแม่ก่อนปะ คุณแม่มาเยี่ยมนะ
มาแล้วเดินทางมาไกลมากเลยนะ
มา ไป
มาหาหนูเลยนะนี่เร็วๆหน่อย
ไหนถามน้องที่น้องหายหรือยังถามน้องก่อนสิ หายหรือยังยักษ์น้อย ถามกันหน่อยถามกันหน่อยเนาะ
นี่พี่กับน้องนะคะ ไม่กล้าเข้าใกล้ยักษ์น้อยเลยนะคะเพราะว่านั้นยักษ์น้อย เตะสุพรรษาอย่างแรงนะคะไม่กล้าเข้าใกล้เลย
เขาหยอกกัน เดี๋ยวจะพาคุณแม่ไปดูพ่อใหญ่หน่อยเนาะ
ค่ะ
ไปหาพลายงามหน่อย นี่ก็หายแล้วเดี๋ยวพ่อให้พักผ่อนก่อนเนาะมาไป พักผ่อนก่อนเนาะ
เนี่ยไม่อยากเข้าที่ตัวเองนะนี่ เนี่ยเห็นไหมไม่อยากเข้าที่นะนี่
เข้าที่ก่อนลูกมา ที่ตัวเองอยู่ทางนี้ลูกมา มานี่มานี่ เดี๋ยวพักผ่อนก่อนเนาะเดี๋ยวจะพาคุณแม่ไปหา พี่พลายงามก่อนไปหาป้าป้าด้วยเนาะ อ้าว ให้ลูกพักผ่อนก่อน เนาะ เดี๋ยวเจอพี่ฟิล์มเนาะ เดี๋ยวเจอพี่ฟิล์มค่ะ เดี๋ยวพี่ฟิล์มมาหานะคะ
ตอนเย็นค่ะไปรับตอนเย็นนี่แหละ
ผมจะพาขอพรพ่อใหญ่ครับ
จ้ะ
สาธุสาธุสาธุเด้อตาพร บารมีพ่อใหญ่ SRITHAPTHAI เนี่ยโดนบรรดาประทานพรเด้อแม่แม่ FC เนาะจุเยี่ยมจุยามเด้อแน่ อ่อนโชคอ่อนชัยอ่อนสิริพรเด้อแน่ตาพรพระครูประกำศักดิ์สิทธิ์พระครูมอเถ่าพระครูมอลวงกำลวงเจียงมอสดัมมอเสดียงมามะมาจาตุปตับคุณะคุจะคุเดยคุเตเด้อแน่เทวดาที่ปกปักรักษาพ่อใหญ่อำนวยชัยเด้อบารมีพ่อใหญ่แน่อ่อนคุณแม่ FC เนาะจูลูกประเทศ Switzerland เด้อแน่ออนวาจาวักตาเกิดมังมีสิสุขมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพระครูประกรรม เนี่ยโดนบรรดาประทานพรเด้อบารมีพ่อใหญ่อ่อนโชคอ่อนชัยเนาะเด้อเนี่ยลำลำรวยรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุเวงเฮงเจริญเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเจริญในโภคทรัพย์ร่ำรวยเงินทองเด้อเจริญในลาภยศสรรเสริญเด้อบารมีพ่อใหญ่สาธุสาธุเด้ออำนวยชัยเด้อ สาธุสาธุสาธุครับผม หนึ่งสอง อ้อนก่อน อีกครั้งหนึ่งอ้อนสวยๆดีมากอ้าว เดี๋ยวเชือกนี้มาถ่ายยืนถ่ายแบบใกล้ชิดครับผม มาบริการแม่ๆหน่อยเร็ว บริการแม่ๆหน่อยเนาะสุดหล่อเนาะ คนหล่อเนาะคนหล่ออ่ะ นั่งลงดีๆ
แกลบนะคะ
นั่งลงนั่งลงดี ดีคนหล่อดีนั่งลง นั่งลงมาเลยครับมาทางนี้ครับ
โอ้ยเพชร ไปเลยค่ะ
เอามาเลยครับผมเอา ดีมากเอา นั่งตรงนี้เลย นั่งตรงนี้ จะได้ภาพที่สวยครับ
จับมาจับได้ไหม
นั่งลงเลยครับนั่งลง สวยครับ
หนึ่งสอง
บน action เดี๋ยวบนสูง action สูงบนสูง
action หน่อย
บนสูง action สูงดีสูง
คุณพ่อหลบมาหน่อยคุณพ่อหลบมาอีก
สูงดี เอา บนที่แม่ action
พ่อหลบมาอีกพ่อน่ะพ่อถอยมาอีกยังเห็นพ่ออยู่
ฮะ
พ่อต้องถอยมาอีก
บนสูง action บนสูง สูง action สูงสูง สูง โอเคครับผม ครับ โอเคครับลุกขึ้นรูปหล่อลุกขึ้นเร็วลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อน ลุกขึ้น
เก่งมากเลยนะคะเจ้าพลายงามนะคะ
ค่อยๆค่อยๆดีมากค่อย รับเทปก่อนเร็ว คุกเข่าสวยๆ คุกเข่าขอบคุณครับก่อนสวย คุกเข่าลงคุกเข่าคุกเข่าสวย อ้าวครับผม รับทิปก่อนเร็ว รูปหล่อเร็ว ไปซื้อสับปะรด
พลาย
อ้าว
ขอบคุณครับ
ครับสาธุครับผมขอบคุณมากครับเข้ามาเลยครับผม เข้ามาเลยครับป้าป้าเข้ามาเลย พร้อมบนสูง action ยกงวงขึ้นสูง กดไลค์นะครับอ้าวกดไลค์หน่อย สูงบน action สูง โอเคครับผม ครับผม
กล่าวปิดคลิปเลยไหมคุณพ่อ
อันนี้จะไปไหนต่อครับ โอ้ยช้างแสดงต่อ เดี๋ยวเรามาปิดคลิปด้วยกันนะครับผม เนาะเข้ามายืนเลยครับ ป๊าป๊ามา โอเคครับ วันนี้ก็คุณแม่ FC นะครับเดินทางมาจาก Switzerland นะครับผม ก็ จะขอตัวนะครับไปชมแสดงช้างต่อเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ครับผมวันนี้ก็เรามาปิดคลิปด้วยกันนะครับ หลังจากที่ได้มาเที่ยวที่ซุ้ม SRITHAPTHAI มาเยี่ยมซุ้ม SRITHAPTHAI ครับเจอน้องสุพรรษาแล้วก็น้องช้างอีกหลายเชือกนะครับขอพรกับพ่อใหญ่ วันนี้ก็ขอให้เดินทาง ปลอดภัยนะครับผม ครับโชคดีมีชัยครับบนสูง อ้าวฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ให้เราด้วยครับในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับครับผมเสียงแล้ว อ้าวบ๊ายบาย